บ๊ายบายทำไง หมดกัดไหนดูซิไหนดูซิ
ลำข้าวนะลูก ลำข้าวเห็นไหมเห็นไหมเห็นลำไหมนี่ลำข้าวหาปลาดุกเล็กโปรตีนสูง
เตรียมไว้
ไว้ให้ปลาเรากินนะลูกนะ
มองไม่ค่อยเห็น
ไปข้าวเหนียวไปเดี๋ยวพ่อพาไปลูกไป
เดี๋ยวไปให้อาหารปลานะคะ
เดินเดินอ่ะเดินทางนี้เดินทางนี้ เดินทางนี้
กำลังซนไหนเด็กซนไหนใครซนยกมือขึ้น สวัสดีค่ะตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสองเดือนแล้วนะคะที่เราปล่อยปลาลงไปในคลอง เอ่อตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะว่าปลาที่ปล่อยลงไปแล้วนะคะตัวจะโตขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลย
ไหนขา ไหน ไหน โอ้ หมากตาย
เออเก่งมากมากข้าวเหนียวเก่งจังเลย ตัวโตแล้วนะคะประมาณกี่ ประมาณเกือบฝ่ามือได้แล้วเนาะพี่นายเนาะ
ประมาณสักประมาณสามนิ้วประมาณนี้
ประมาณประมาณสามนิ้วได้แล้วเนาะค่ะ นี่นะคะก็เป็นปลา ทับทิมที่เราปล่อยไปเดี๋ยวนะ
สองเดือน
ที่เราปล่อยไปประมาณสองเดือนนะคะ
กินสองหมื่นตัว
ก็ จะประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งหมดที่ปล่อยไปนะคะก็ประมาณสองหมื่นตัวเนาะ ปลาปลาทับทิมสองหมื่นตัวนะคะแล้วก็
ตะเพียนหนึ่ง
ปลาตะเพียนเราปล่อยปลาตะเพียนในเดือนถัดมา <laughs> อีกหนึ่งหมื่นตัวนะคะแล้วก็ ล่าสุดเมื่อกี้นะคะเพิ่งปล่อยไปก็เป็นปลานิล
หนึ่งหมื่น
อีกหนึ่งหมื่นตัวนะคะรวมทั้งหมด ในเนี่ยค่ะพื้นนาตรงนี้นะคะ ที่เราจะเลี้ยงปลาในนาข้าวนะคะนู่นไปถึงนู่นนะคะรวมทั้งหมดประมาณ สี่หมื่น ตัวนะคะที่เราปล่อยลงไปตรงนี้พื้นที่ทั้งหมด ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะสิบห้าไร่นะคะแล้วก็เป็นในส่วนของ ปลาบ่อปลาใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
บ่อปลา
ในส่วนของบ่อปลาประมาณ
เกือบสองไร่
กี่ไร่เกือบสองไร่นะคะ
เหลือเป็นพื้นนา
ที่เหลือเป็นพื้นนาหมดเลยค่ะก็ตอนนี้มัน น้ำมันยังไม่ล้นเท่าไหร่นะคะถ้าน้ำล้นแล้วเนี่ยปลามันก็จะออกไปกิน อาหารในนา
เออเออไม่พอไม่พอ
นี่จะมองเห็นปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะตรงเอ่อตรงนี้น้ำมันเริ่มล้นแล้วนะคะเริ่มล้นออกมา ถึงนาแล้วนะคะนี่นี่เดี๋ยวมันจะให้ดูนะคะนี่ไงปลาปลามันจะออกมากิน อาหารในนานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เนาะ ไปก่อน
อยู่ไหมล่ะในปลาจะตอกหมดหมด เดี๋ยวเนี่ยชามป้ามาเลยมาชามใส่ชาม
เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่า ไอ้ปลาที่มันออกมาถึงตรงไหนบ้าง <laughs> ไม่มองไม่ค่อยเห็นเนาะวันนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงค่ะ นี่ วันก่อนนู่นฝนตกแล้ว น้ำมันล้นนะคะปลาก็เลยออกมากิน
ออกเลย
พืชเต็มเลยนะคะ
ดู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 
เอาให้ดูนะ นี่นะคะมันก็กว้างเนาะ <laughs> กว้างอยู่ นี่
ไปนอนแล้วนอนนานไป
ข้าวก็เพิ่ง เริ่มเขียวนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยข้าวเขียวๆกว่านี้ก็ น้ำมันก็จะเยอะกว่านี้เนาะนะคะ นี่
หามาขึ้นไปป้าอยู่ตรงนั้นแหละ
ข้าวเหนียวชอบนะคะชอบให้อาหารปลา ตอนนี้ ข้าวเหนียว ขวบหกเดือนแล้วนะคะจากที่แบบเราไม่ได้ถ่ายคลิปนานมาก ตอนนั้นเห็นยังตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะตอนนี้ <laughs> โตแล้วข้าวเหนียวโตแล้วเนาะลูกเนาะ เออให้อาหารปลา ได้แล้ว <laughs> สนุกใหญ่ อืม เออข้าวเหนียวเก่งจังเลย ยกมาใกล้ๆสิลูกยกมาใกล้ๆสิลูก ไหนพ่อยกมาให้ พี่นายแล้วระยะเวลาในการ เลี้ยงที่แบบ ที่แบบจับขายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณหก ประมาณหกเดือนครับคิดคิดว่าใช้เวลาประมาณหก
ประมาณหกเดือน ประมาณหกเดือนเนาะ
เราคิดว่าประมาณ หลังเกี่ยวข้าวแล้วน่าจะจับได้แล้ว
หลังเกี่ยวข้าวก็น่าจะจับได้เนาะ
เกี่ยวข้าวก็ใช่
อ๋อแสดงว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเราจะ เลี้ยงปลาในนาข้าวเนี่ยเราควรจะ ปล่อย ช่วงก่อนก่อนที่จะหว่านข้าวไหมพี่นายหรือว่า ยังไงให้มันให้มันพอดีกับที่ที่เราจะจับมันเนี้ยค่ะ
ก็แล้วแต่ถ้าถ้าเราหว่าน ถ้าเราปล่อยก่อนก็ ก็ได้หรือไม่ก็ปล่อยหลังที่ข้าวข้าวต้นข้าวแก่แล้วก็ได้แต่ถ้าต้นข้าวแก่แล้วก็ปลาจะมากินต้นข้าว
อืม
แต่ถ้าเราเราปล่อยก่อนก็แต่ว่าปลามันเล็กยังไม่กินหรอก
ปลา
ปล่อยก่อนได้เลยถ้ามีบ่อก็ปล่อยก่อนได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ปลากินต้นข้าวไม่ได้แต่ถ้าปลาโตแล้วปลาตะเพียนจะกัดกินต้นข้าว
อ๋อ
ใช่
แล้ว แล้ว สมมุติอันเนี้ย ไอ้ข้าวมันแก่แล้วเราจะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วทีนี้เราใช้เราใช้รถรถเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันจะมีอุปสรรคไหมล่ะทีนี้ในตอน
ใช่ เราลดระดับน้ำลง
อ๋อเราต้องสูบน้ำออกใช่ไหมถ้า
ลดระดับน้ำลงให้ปลาลงรวมอยู่ในร่องแล้วก็ในร่องสวนแล้วก็
อ๋อ แล้วเราค่อย
ในบ่อ แล้วก็รถเกี่ยวเกี่ยวข้าว
รถเกี่ยว อ๋อค่ะ
อีกอย่างข้าวเราก็ไม่เสียหายด้วยถ้าเราลดระดับน้ำลง รถเกี่ยวก็จะเกี่ยวได้เต็มได้เต็มไม่เต็มหน่วย
อืม
ข้าวไม่เสียหายใช่
อืม อืม นั่นสิเนาะ แต่ว่าคือ คือทั้งนี้ทั้งนั้นคือตอนนี้คือเรา เรามีวิธีแหละ แต่ว่าตอนนี้เป็นครั้งแรกที่เรา เลี้ยงปลาในนาข้าว ทดลองเลี้ยงปลาในนาข้าว แต่ว่าเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันเรื่อยๆเนาะว่า
อัปเดตให้ดูเรื่อยๆทุกเดือนก็ได้
อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ ว่ามันมันจะประสบความสำเร็จไหม ใช่ไหม ในการเลี้ยงปลาในนาข้าวทีนี้อาหาร ที่ ให้ปลาไปเนี่ยมัน มัน เปลืองกว่าที่เลี้ยงในบ่อไหม เราก็ตอบว่าก็คือไม่เปลือง
ใช่เราให้ให้ให้เพียงเล็กน้อย
เพราะว่า ให้เลี้ยงไม่เฉยใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงพอแต่ให้มันมีอะไรกินอย่างเงี้ยบอก
ก็เสริมเป็นเสริม ตัวเสริม
ตัวเสริมเพราะว่าเขามีอาหารในนาข้าวอยู่แล้วเออเราก็เลยในการเลี้ยงปลาในนาข้าวเราก็เลยจะไม่เปลืองหัวอาหารในการให้ปลา
แรงนาอยู่แล้วใช่ใช่ใช่ อือฮึ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่ะแต่ว่าอาหารหลักที่ให้ปลากินก็จะมีเป็นรำข้าวใช่ไหมคะ
ครับ
รำข้าวแล้วก็หัวอาหารเม็ด
อาหารเม็ด สำเร็จรูปใช่
อาหารอะไรคะ
เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงปลาดุกเพราะว่าโปรตีนมันสูง
เลี้ยงปลาดุกทำไมต้องเอาอาหารปลาดุก
เราเสริมโปรตีนเพราะว่า
อ๋อ
ใช่เพราะว่าจะได้โตเร็วๆใช่เรามีรำข้าวอยู่แล้วก็เสริมโปรตีนไป
จะได้โตเร็วๆอ๋อ
คืออาหารปลาดุก
ทีนี้ สงสัยอยู่ว่า ทำไมเราถึงไม่ปล่อยพร้อมกันทีเดียวไอ้ปลาทับทิมปลานิลแล้วก็ปลาอะไรอีกอันปลาตะเพียนใช่ไหมคะ
จริงๆเราต้องปล่อยพร้อมกันแหละแต่เรา
ค่ะ
เราลูกปลาเราเราใช้วิธีจองจากศูนย์วิจัยเงี้ยเราได้ไม่พร้อมกัน
ได้ไม่พร้อมกัน อ๋อเราก็เลยปล่อยตามคิวเออก็คือแนะนำว่าให้ปล่อยพร้อมกันเลย
ตามคิว ใช่ถึงคิว ใช่
ค่ะทีนี้ถามว่า ปลาที่ปล่อยไปเป็นระยะสมมติปล่อยปลาทับทิมลงไปก่อนเนี่ยของเราปล่อยปลาทับทิมไปก่อนทีนี้ประมาณอีกหนึ่งเดือนแล้วเรามาปล่อยปลา ปลาตะเพียนถามว่า มันจะกินลูกปลาไหม
ไม่กินหรอกเพราะมันปลากินพืช
ไม่กิน ใช่ค่ะไม่ไม่กินนะคะคือไม่กินปลาที่มันเล็กกว่าเพราะว่า ปลาทับทิมเนี่ยตระกูลปลาทับทิมปลา
ตะเพียนปลานิล
ตะเพียนปลานิลเนี่ยคือเป็นปลากินพืชเขาไม่กินสัตว์ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาในการที่จะปล่อยแบบปล่อยที่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> คุณป้า <laughs> คุณป้ามาชมสะพานคุณป้านะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็น ยุ้ง ยุ้งที่แบบดูแล้วยังไม่เห็นยุ้งนะคะต้องเข้าไปข้างบนถึงจะเห็นยุ้ง <laughs> นี่เราก็ทำเนี่ยค่ะไว้อยู่ที่นานะคะ ในอนาคตจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามดูนะ <laughs> ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันดูเนาะว่าการเลี้ยงปลาในนาข้าวเนี่ยจะเป็นแบบไหนยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะพาข้าวเหนียวกลับบ้านไปทำกับข้าวก่อนเนาะนี่เล่นน้ำใหญ่เลย <laughs> อ่ะบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนอยู่ไหนบ๊ายบายอยู่ไหนบ๊ายบายกล้องลูกบ๊ายบายบ๊ายบายไหนบ๊ายบายทำไงบ๊ายบายทำไงอุ้ย มดกัดม ไหนดูสิไหนดูสิ